ก็มานะมันเหมือนกันอย่างนี้แหละ เข้ามาแล้วเราไม่ไม่ต้อนรับผีเนี่ยมันค่อยๆหมดไปหมดไปเพราะแสงสว่าง
อืม
บางคนก็ ไม่กลัวผีแต่กลัว กลัวความมืดอย่างเงี้ย นี่แสงสว่างมากเข้ามาเข้าคนก็หายความขาดเขาจากสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยผีเผลอก็ไม่มาไม่ได้มาก็ไม่ต้อนรับ ไม่ต้อนรับก็ คนไม่นับถือผีผีก็หมดไป เว้นถ้าเราไปนับถือผีแล้วยังไปวิตกยังไปอยู่ใต้มงคลสิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้เราวิตกไปเองจริงๆแล้วผีทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ให้มันมายังไงตาเราเห็นคนเดียวเห็นมันมาในโลกของวิญญาณแต่เราเนี่ยเจตนาให้เราเห็นเห็นมันโหดร้ายป่าเถื่อนขนาดไหนทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะวิญญาณมันไม่มีมือมือมันไม่สามารถที่จะ ยกขึ้นมาบีบคอได้มันไม่มีแรงจิตมันไม่มีแรงอะไรมีแต่ความรู้รับรู้รับรู้รับรู้ แต่ที่แรงอยู่ที่กายเนี่ยจะสั่งให้ทำอะไรก็สั่งกายเนี่ยไปทำจิต สั่งกายไปทำไอ้โลกวิญญาณมันจะสั่ง มันมันจะบีบคอมันทำท่าแยกเขี้ยว แลบลิ้นแยกเขี้ยวหรือว่าแหกอกอะไรแล้วก็แล้วแต่นั่งมองที่เฉยเออมองดูมันตลกดีว่ะบอก <laughs> เออลองลองทำให้ดูอีกซิทำให้ดูอีกซิแล้วก็เท่ากันเหมือนกับนั่งดูจากกายกรรมเหมือนกันนะ ทำอะไรไม่ได้หรอกอย่าไปกลัวอย่างเดียว พอทำผ้ามือจะมามาบีบคอเรามันไม่ใช่มันจะมาบีบว่าไอเราเห็นมาบีบคอเราเราก็เลยนึกโอ้มันบีบผีบีบคอเรา เอาเอาผลชายตายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าใจของเราฆ่าตัวเราเอง จิตเราฆ่าตัวเราเอง มันบีบมาถ้ามันมาบีบคอแล้วเราก็นอนเฉยเอ้าบีบที่บีบให้แรงๆหน่อยมันบีบไม่เข้าอีกแล้วเพราะมันไม่มีแรงเพราะ ใจจิตของเราเองเรายังจะต้องบังคับกายนี่ไปทำงานนะ มันถึงจะทำงานให้เรานั่นจิตกับกายอยู่ด้วยกัน จิตจิตใช้กายจิตอาศัยกายกายก็อาศัยจิตด้วย ถ้าจิตของเราดีจิตของเรา มีเมตตากรุณามุตตาอุเบกขามิริโอตตัปปะ อ่าเป็นคนอ่าเข้าถึงบุญทานการกุศลแล้วเนี่ย อ่าพวกนี้ไม่ก้อยไม่ก้อยจะกล้ามาทำอะไรหรอก มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันคนละคนละระดับกันละที่จะนับถือคนเหล่านี้อย่างเราจะไม่จะต้องไปนับถือคนเหล่านี้เรามีลูกพี่ขนาดนี้จะไปนับถือไอ้คนขนาดไปก้อยเนี่ย
อืม
มันจะมีประโยชน์นะ มองข้ามไปเลย มองข้ามไปเลยไม่ต้องไป อาศัยพวกนี้ช่วยเราไม่ได้ไอ้พวกผีปีศาจนี่ ช่วยให้เรารวยก็ไม่ได้เพราะมันโจร มันไม่ใช่คนรวย เเราเชื่อเชื่อเทวดาเชื่อเทวดาระดับเอ่อ บริสุทธิเทพต่างๆเหล่านั้นที่มาในนิมิตมาในอะไรให้เราปรากฏถ้านิมิตที่ปรากฏให้คุณแก่เรามันต้องเป็นนิมิตที่บ่งบอก ความดีงามให้เราปรากฏขึ้น อย่างนั้นถ้าเป็น พวกผีปีศาจจะแทรกเข้ามาในเวลาช่องว่างของจิตเราขณะที่นอนหลับอะไรเนี่ยมันเข้ามาเข้าฝันเราเห็นแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมัน คือตื่นขึ้นมาก็ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสุกุณัตสัตโตปาปะโหตุสุนาการตังพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวรวินาศเมตุ ถ้าเจอฝันร้ายก็ ท่องมนต์บทนี้ท่องได้มากยันทุน
ท่องได้
นั่นแหละเออ เจอฝันร้ายก็ท่องยันทุนสักสามจบ
ค่ะ
อันแรกก็พุทธาอันที่สองก็ธรรมาอันที่สามก็สังฆา นั่นแหละมันเป็นเป็นเครื่องเครื่องอ่าเครื่อง ดับความฝันร้ายบางอย่าง อ่ะมนุษย์ก็ดีเสียงนกร้าย ฝันร้ายต่างๆเนี่ยเราท่องบทนี้แล้ว ก็จะพวกนี้ก็จะหายไป ไม่มารบกวนเรา เวลาฝันร้ายพระพุทธเจ้าก็มีมนต์ไว้เราสำหรับ สำหรับใช้ เวลาฝันร้ายเวลาได้ยินเสียงนกร้ายยินเสียงอะไรที่มันเป็นมงคลเราก็สวดมนต์ยันทุนนิมิตตัง
ค่ะ
เอาซะสามจบยิ่งดีใหญ่
อืม
มันก็ทำให้นั่นแหละเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ธรรมาวุธสำหรับพุทธศาสนิกชน
อืม
เราไม่ใช้อาวุธใช้ธรรมาวุธ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
เข้าประหัตประหารความมืดมน ในสิ่งที่ตามองไม่เห็น
อืม
มันมีทั่วไปเนี่ยเราเราปล่อยตัวนี้ทำสมาธิปล่อยตัวนี้ปล่อยจิตตัวนี้ปุ๊บ นั่งเฉย พอปล่อยตัวนี้ปุ๊บนะจิตจะเข้าสู่มิติมิติมิติใหม่แล้วรอบตัวเราเนี่ยจะมองเห็นไปทั่วเรามีไอ้สิ่งนู้นสิ่งนี้ถ้าเราอยากจะรู้บางทีมันก็เดินเข้ามาหาเราโกงๆนะมันเป็นมิติหนึ่งทำอะไรทำไม่ได้
อืม
นอกจากมิติที่บอกเส้นทางให้เราไปสู่ความสว่างเลยนะน่ากลัวน่าจะคบกันสักหน่อย <laughs> ต้องเข้าใจนะการลงทำไมงั้นเราไปตกในมุมคนคนคนโน้น พูดทีเป็นยัดอุปทานให้เราแล้วก็วิตกไปพอวิตกไปนานๆเข้ามันก็เลยเกิดเหมือนเหมือนกับเรามีของมีตัวมีตนจริงๆพวกนี้พวกนี้อุปทานนั่นนะพวกนี้
ค่ะ
มันมันฝังอุปทานในในในจิตใจของคนที่อ่อนแอ เหมือนแมลงแมลงบางชนิดนะมันออกลูกออกหลานมันมันยังไปฝังลูกหลานไว้ในแมลงที่เป็นมีชีวิตด้วยแมลงบางอย่าง
อืม
ไปสักไข่ใส่ ทิ่มก็ไปไข่ใส่ไอ้แมลงนั้นมาทางแสนจะทรมานในพวกเนี้ยและไอ้ลูกของมันนะไปเกิดในแมลงยังเป็นๆน่ะเกิดพอเกิดขึ้นมาปั๊บกินในตัวนั้นที่ยังเป็นๆก็กินมันค่อยๆตายตายเพราะว่าตายสนิทเดียนี่ ครบกำหนดออกจาก <laughs> ออกจากร่างนะออกจากไอ้ ตัวนั้นนะ เพราะในในโลกของแมลงมันก็